จไหนตัวไหน๋อเมื่อกี้ใช่ไหมพดีวันที่ทำงานนะต้องทำแบบนีนะเดี๋ยวรอท่านรอเดี๋ยวงิวยัอ่ะอยากกินไรีมีกียน้ำยนะรอยก่นะเดีวมีใครมาเดี๋ยวูชื่อนี้กัญชาที่เราเจอใช่ไหมแก้ว วันนี้เป็นคนที่ไปช่วยเด็กขอว่างไงที่ร้องห้องโดนแล้วนี่ก็มามีไหวทิอก็ช่วยได้ต้องจัดได้แล้วแล้วไปชี้ตัวเขาป่าไม่ต้องไปชี้ตัวก็ดีนะเอาจัดครับตอนนี้กระน้องกระน้องทู่ไหนยัะไม่ทำะไรทำาอะไรวาดหรือเก็บ ทออยู oh, so so okay. th ่สวนอันนี้คือกว่าดนี่คือสวนแล้วอยู่ที่ไหนอ๋อโอเคเฮ้ยแกะกินได้เลยครับสบายบ้านอยู่ไหนอ้ไปไปนะไปกันกินเออเกินแล้ว ไม่ก่ิราลยเพว่าไม่กินกรามาเลกินอะไรก็มังไก่กินหมูแดงแ้วเขาเปนไก่เหรอบ้าอยู่ไหนจ้าห่จ้จ้าอยู่อ๋อเป็นของเราะนี่มันจุยังอเอาเลยนี่มรนจุยังกี่ปีแล้วเนี่ยของสามีจะรอมันต้องมากี่ปีวะ นานไหมเหรอนาแล้วจ้าแล้วพี่ครับพี่ซื้ออะไรนั่นเนี่ยอะไรอยู่ไหนเนี่ยชัดใช่แล้วในาวช่วงนี้มันอยู่เขนนี้เหรอหนักมากเลยนี่แล้วไหนล่ะข้าวาอยู่ข้าวทำไมปัญหาคืออะไรอยากเลยเมื่อวานเขาเห็นโอ้โหเขาอยากทั้งลูกมาอยู่ในข้าวเลยอเอากินเลยนะแล้วช้อนไข่สด

ไม่ต้องมาเก็บเลยอะ่ะนี่ทำมากี่ปีแล้วเนี่ยได้เงิน,นเสียยังไงบ้านอยู่แถวนี้ไหมอ,อ,อยู่ในคลอ,องนั่งเลยสบายเห็นปัญหาเลยปัญหาคืออะไรครับน้ำเนี่ยน้ำใหญ่เยอะแต่น้ำมันก็ไม่ค่อยไหลเนาะ<ม>ดีแล้วอยู่กับอลูกอีกคนนึงโตกว่ายั<ม>ง เรียนโรงเรียนอะไรกั่อนมอแล้วให้มันได้อะไรพิเศษคนอื่นไหมแล้วครูชมแบบแต่พอบรรจุแล้วเดี๋ยวเราจะปล่อยให้อาจารย์ชาติทานข้าวกับพี่พีรักษาครับก็เป็นพี่พีรักษาที่ปฏิบัติงานอย่างหนักเหนื่อยครับแล้วก็หนึ่งอยนั้นมีคนที่ช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียนน้าโรงเรียนเผาบางด้วยนะครับที่ปรึกษาไม่พอยังไม่พอได้งาไปขขยอ จริงดิฟังนะช่วงทำงานใช่ไหมต้องมาช่วงทำกัญญาเนี่ยพักสามปเลิกงานก็ไปไหนต่อไม่เอาเลยมันเกิดต้องแขกงไหมไม่เลยอ่ะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวปอยให้การพักทานข้าวก่อนนะครับขายอะไรเดี๋ยวเรามาพบกันช่วงบ่ายนะครับคุณผู้ชมบ่ายนี้เราลงผู้ว่าสัญจรกันบริเวณจตุจักร พักทารข้าวกาันสักครู่เดี๋ยวครับคุณผู้ชมครับ